ว่าเขามีฝีมือมากๆ และที่สำคัญเนี่ยทำไมถึงเป็น sport icon เพราะว่าน้องเขาชอบการออกกำลังกายมากไม่ว่าจะเป็นการสเก็ตบอร์ดนะครับ การดำน้ำนะครับ หรือว่าการ training ในยิมด้วยนั่นเองนะครับ ตอนนี้มีผลงานไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ชอกระเชคู่กันนะครับ หรือว่าคอนเสิร์ต Love Out Loud Fan Fest ด้วยโอ้ยอยากไปดูมากๆเลยนะฮะขอเสียงปรบมือต้อนรับครับ น้องฟอสเลยครับ สวัสดีครับน้องฟอส จิรัชพงศ์ ศรีแสงนั่นเองนะครับผมสวัสดีครับน้องฟอส เป็นยังไงบ้างครับผม sport icon ของเราวันนี้รู้สึกไงบ้างกับการบอกว่าให้ชื่อนี้กับเรา
ชอบมากเลยครับกับการเป็น
ครับ
sport icon คนแรกของประเทศไทยครับ
เอ้ย
รู้สึกยิ่งใหญ่มากๆให้สมกับแบรนด์ Craft ที่เขาเรียกผมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับผมไม่เคยรู้สึก
ครับผม
proud ขนาดนี้มาก่อนครับพอใส่ Craft นี่โอ้โหรู้สึก proud มากครับ
นี่ขอเสียงแฟนๆหน่อยได้ไหมด้านหลังอ่ะขอเสียงได้ไหมครับ
ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ
เออนี่โอ้มีแฟนคลับมาอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับเมื่อสักครู่นะเราพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายไปแล้วที่พี่พูดมานี่ถูกหมดเลยไหมครับ
ครับผม ครับผม
คือเราเป็นคนชอบออกกำลังอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ปกติทำไมถึงชอบออกกำลังบ้างหรือว่ากีฬาอะไรบ้างที่เราชื่นชอบเป็นพิเศษครับ
ก็จริงที่ชอบออกกำลังกายพูดตอนแรกนะครับว่าเราเป็นคนแบบถ้าเราไม่ได้เล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยเราจะเป็นคนผอมมาก
อ่า
ซึ่งเราอ่ะแบบเราก็แบบมีรูปแบบพวกฟิตเนสโมเดลอะไรเงี้ยแล้วพอยิ่งเราไปอยู่ GMMTV แล้วก็แบบ
ครับ
ทุกคนน้องๆก็หุ่นดีเราก็เหมือนแบบอาศัยตอนแรกอยากหุ่นดีกับเขาบ้างอะไรเราก็แบบอาศัยไปเกาะเขาไปเกาะไปเล่นตามเขาไปเรื่อยๆ
อ่า ไปเล่นกับเขาอะไรอย่างงี้อ่า
ใช่ใช่ก็ตอนเหมือนตอนหลังเหมือนจะเล่นแล้วเหมือนแบบรู้สึก joy มากๆ
ครับ
joy เลยแบบโอ้โหผมก็เล่นตลอดจนแบบตอนนี้คือผมเล่นไม่หยุดเลย
เออก็คือไม่ต้องไปกับเขาแล้วสามารถเล่นเองได้เลย
ใช่ สามารถเล่นเองได้แต่ว่ามีเพื่อนเล่นก็ดีกว่าเล่นคนเดียวมันก็เหงาอะไร
เออแอบเห็นอยู่คือเหมือนกับซิกแพคก็ได้อยู่นะ
ก็มีเขาบ้าง
firm อยู่
firm
นะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องการแต่งตัวดีกว่า
ครับผม
คือเวลาเราออกกำลังกายแน่นอนว่าเสื้อผ้าหรือว่ารองเท้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากเรามีวิธีการเลือกยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับฟอสนะครับเวลาที่ฟอสจะเลือกเสื้อผ้าสำหรับใส่ออกกำลังกายหนึ่งคือต้องน้ำหนักเบาสองเนี่ยต้องแห้งไวแล้วก็ไม่อมน้ำแล้วก็อย่างที่สี่สำคัญที่สุดก็คือมันต้องไม่มีตะเข็บเพราะว่าเวลาเราใช่ครับพอเวลาเราใส่เสื้อผ้าที่มันมีตะเข็บใช่ไหมครับเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่มี
อืม ครับ ตะเข็บเหรอ อ่า
มันไม่มีเลยมันเวลามันทำให้เวลาเราใส่มันจะรู้สึกสบายแล้วก็รู้สึกไม่คันแล้วก็จั๊กจี้เพราะว่าเวลาใช่ใช่
ครับ มันไม่ขูดขูดกับผิวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่รู้สึกไม่บาดอันนี้คือสำคัญที่สุดแล้วก็ชอบตรงที่มันแห้งไวเนี่ยแหละครับ
ครับ
เพราะว่าเวลาออกเนี่ยเหงื่อมันจะออกค่อนข้างมากซึ่งถ้าสมมติว่าผ้าที่มันแบบอมน้ำเนี่ยมันจะทำให้ผ้ามันอับแล้วก็ชื้นแล้วไม่อยู่แต่อันนี้ก็คือแป๊บเดียวแห้งครับ นี่ที่แห้งนะครับตอนแรกก็วิ่งมา
เอ้ย
แต่วิ่งมา200 เมตรครับ200 เมตร
วิ่งจากข้างหน้าเข้ามาในร้าน
วิ่งจากข้างหน้ามาในร้านครับ
<laughs> เพราะว่าเมื่อสักครู่บอกไปแล้วว่ามีการออกกำลังในการวิ่งมาแล้วสักเดียววันนี้สวมใส่เสื้อผ้าจาก Craft
ครับผม
ความรู้สึกครับเป็นยังไงบ้างตรงโจทย์ที่เราแบบพูดมาเมื่อสักครู่ไหม
ใช่ครับตอนแรกก็ ยอมรับเลยนะครับว่าไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยใส่แบรนด์ Craft เลยแต่ว่าโอเคพอมาลองใส่แล้วเนี่ยคือมันเบาจริงๆครับ
ครับ
จริงอย่างที่พี่เขาว่าครับว่ารองเท้าเนี่ยคือมันเบามากๆเบาแบบเบาหวิวจริงๆครับคือแบบถ้าคนที่ชอบวิ่งแล้วก็แบบว่า
ครับ เออ
คือคนเราวิ่งเราไม่ชอบความรู้สึกว่าหนักอะเพราะเวลาถ้าวิ่งไปนานๆอ่ะมันจะเจ็บเท้าได้เนี่ยก็คือเบาหวิวเลยครับคือผมใส่แล้วชอบไปกระโดดแล้วแบบโอ้หนึบโอ้ดีเลย
ใช่ อ่า เออสามารถออกกำลังได้
ใช่ครับสบาย
นะฮะได้ทุกแบบเลย
ได้ทุกแบบ
ครับผมทีนี้เมื่อพูดถึงตัวดีไซน์ดีกว่าครับดีไซน์เสื้อผ้าน้องฟอสชื่นชอบอะไรเป็นพิเศษครับ
เอา
สำหรับเสื้อผ้าของ Craft
จริงผมชอบสีของเขานะคือโทนของเขาเนี่ยมันสีอาจจะดูไม่ได้แบบฉูดฉาดมากแต่ว่าแหมเราเป็นผู้ชาย
นะ
gentleman มันต้องแบบคลาสสิกหล่ออย่างนี้ก็ดูดีมากครับ
เอ้ย ต้อง minimal minimal
minimal minimal ครับ
cool cool เท่ๆหน่อย
ใช่ครับซึ่งผมว่าเหมาะกับทุกคนแน่นอนครับที่ใส่แล้วหล่อมากรู้สึกใส่ขึ้นมาแล้วหล่ออีก500%
อ่า ครับ โอ้โห ได้เลยได้เลยได้อยู่ได้อยู่น้องพี่ได้เลยอ่ะทีนี้มาพูดถึงรองเท้าดีกว่าวันนี้เป็นยังไงครับรองเท้าใส่ของ
ได้เลยครับ อ่า
Craft แล้วรู้สึกยังไงบ้างนุ่มสบายมาเตรียมตัวจะแบบไปออกกำลังต่างๆได้เลยไหมครับ
ใช่ครับอันนี้ไม่มีสคริปต์นะครับอันนี้พูดจากความรู้สึกเลยก็คือใส่แล้วเนี่ยรู้สึกตั้งแต่ใส่รองเท้าเนี่ยเกิดมาอันเนี้ยคู่เนี้ยเบาที่สุดในโลกเบาที่สุดสำหรับผมแล้วในโลกของผมเลย
โอเค
สุดยอดครับ
จริงๆเหรอ
ใช่ครับนี่
อ่า
ฟังเสียงเลยครับเห็นไหมหนึบหนึบมากหนึบหนึบเลยครับจะ
นึบกับพื้นเลยใช่ไหมเออ
หนึบเลยครับไม่ลื่นแน่นอนเนี่ย
เออเออเออ
หยุดเลยดังแก๊กเลยเห็นไหมครับดีครับ
กลัวล้มกลัวล้ม
โอ้โหไม่ล้มแน่นอนครับเนี่ยหนึบ
อ่าเออเออ
หนึบหนึบมากครับ
ก็คือตอบโจทย์เลย
ดีครับ ตอบโจทย์เลยคือจริงๆถึงจะเป็นรองเท้าวิ่งแต่ว่าก็ใส่
อ่า
training ได้นะครับถ้าเราแบบไม่ได้แบบพวก
ครับ
squat หรือว่าอะไรมากมายก็คือมันใส่ everyday ได้อยู่แล้วด้วยอ๋ออีกอย่างหนึงที่ผมชอบมากปกติรองเท้าเนี่ยถ้ามันใส่นานๆเนี่ยมัน
อืม อ่าครับ
balance มันจะถ้ามันยวบยาบเนี่ยมันจะทำให้เราปวดเท้าได้ใช่ไหมแต่นี่คือใส่ก็คือสบายครับผมว่าใส่สัก10
ครับ
ชั่วโมงไม่เป็นไรครับ
อืมคือสามารถใส่เดินห้างก็ได้
ใช่ครับใส่เดิน
ออกกำลังก็ได้ไปถ่ายละครถ่ายซีรีส์ได้หมดเลย
ใช่เลยครับ โอ้ถ้าเขาให้ผมใส่เลยครับ
นี่เขาต้องให้อยู่แล้วแน่นอน <laughs> อ่ะทีนี้มาพูดถึง total look แล้วเนี่ยคือวันนี้แบบความรู้สึกอยากจะให้น้องน้องฟอได้แบบว่าหมุนตัวโชว์สเต็กจอยว่าวันนี้
อ้าว อ้าวหมุนตัวงั้นขออนุญาตฝากไมค์ไว้แป๊บ
ได้เลยครับอยากจะให้คุณผู้ชมนะครับได้ดูลุคของน้องหน่อยว่าวันนี้เนี่ยสวมใส่แล้วเท่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างครับผมกับลุคเลยทั้งหมดเลยรองเท้าเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อยืดกางเกง
ก็
นี่อ๋อเออ ครับ
เอาจริงผมค่อนข้างชอบแจ็คเก็ตครับผมรู้สึกว่า ถ้าเรารูดซิปเนี่ยคือมันกันน้ำกันฝนกันลมสำหรับแบบคนที่สำหรับว่าต้อง warm ร่างกายเพื่อให้ร่างกายมันอุ่นเนี่ยก็คืออันนี้ตอบโจทย์มากแล้วก็
อืม ครับ
เสื้อเนี่ยผมก็ชอบเรื่องสีของเขาเนี่ยก็คือปกติไม่ค่อยชอบสีโทนสีน้ำเงินเลยแต่ว่าโอ้โหสีมัน
มันเข้ากันเนาะเออมันดี
โดนมันดีจริงๆครับ ไม่รู้จะสรรหาคำไหนนอกจากคำว่าดีเลิศประเสริฐครับสุดยอด
โอเคแล้วสุดท้ายดีกว่าครับผมนี่เตรียมตัวจะแบบว่าไปสายออกกำลังกายประเภทไหนบ้างเอ่ยที่ตั้งใจไว้
อ๋อเอาจริงก็คือจริงผมก็ชอบทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้
ครับ
คือเป็นคนขี้เบื่อแต่ว่าเราแบบเราไม่ชอบความจำเจแต่ว่าจริงๆเราก็ชอบ
อืม
weight
อ่ะ
ชอบวิ่งอาจจะแบบวิ่งไม่ได้โหดเท่าพี่ๆแต่ว่าก็วิ่งบ้างแบบ 5K 10K อะไร
ครับ อ๋ออ๋อวิ่งมาราธอนบ้างเหมือนกัน
ใช่ โอ้ไม่เคยเลยครับ
อ๋อ
ไปมินิก่อนผมยังมินิไม่รอดเลยตอนนี้
อ่าหรือว่าวิ่งในลู่วิ่งก็ได้นะในยิมอะไรอย่างงี้
ใช่ครับวิ่งมินิแล้วก็วิ่งในสวน
ก็ต้องใส่ รองเท้าอาดิดาสเหมือนกัน
เดี๋ยวมีใน story แน่นอนว่าผมใส่ใช้แกแน่นอน
นี่โอเคครับผมสุดท้ายแล้วครับน้องฟอส
อ่า ครับผม
ฝากผลงานหน่อยดีกว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างอยากจะให้แฟนๆได้ติดตามทางไหนบ้างเอ่ย
ได้ครับผมก็ขอฝากผลงานนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีซีรีส์ชาวบาเชคู่กันอยู่นะครับ A Boss and a Babe ทุกวันศุกร์เวลา 20:30 นนะครับทางช่อง GMM 25 ดูย้อนหลังได้ที่วิว 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะครับแล้วก็นี่แหละครับมี OnlyFans นะครับอีกไม่นานครับได้เจอกันแน่นอนรับรองว่าสนุกก็มี Our Sky 2 ครับที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมกำลังจะมีคอนเสิร์ตครั้งแรกนะครับก็ฝากทุกคนนะครับก็คือ Love Out Loud Fan Fest 2023 นะครับ
โอเคครับผมอีกครั้งขอเสียงปรบมือให้กับน้องฟอสนั่นเองครับผม Sport Icon นะฮะคนรุ่นใหม่ของเราครับเชิญเลยครับผมนี่